สวัสดีครับพบกับผมคิมในช่องวันผีคืนขนลุกกันนะครับ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องในวันนี้ผมขออนุญาตเจ้าของสถานที่ รวมถึงดวงวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่าน ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขอผมได้เล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์และแบ่งปันประสบการณ์ โดยไม่มีเจตนาลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าผมพูดสิ่งใดผิดพลาดหรือล่วงเกินไป ผมขอกราบขอขมาไว้ณที่นี้ด้วยครับ เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณ1 เดือนที่ผ่านมา เป็นเรื่องของรุ่นพี่ของผมที่เรียนมหาลัยมาด้วยกัน ผมขอตั้งชื่อว่าน้องพึ่งกับน้องต้อยนะครับ ซึ่งสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็ชอบไปด้วยกันตลอด วันหนึ่ง ทั้งสองคนก็ตัดสินใจที่จะเช่าบ้านอยู่ด้วยกันสองคน เพราะว่าทั้งสองคนตกงาน แล้วก็มีเงินไม่มากนัก มีพอจ่ายค่าเช่าบ้านได้แค่เดือนเดียว แล้วก็เหลือเงินอีกนิดหน่อยประมาณ 400-500 บาท ทั้งสองคนก็เก็บเงินไว้จ่ายค่าเช่าบ้านเดือนหน้าใหม่ ก็เลยตัดสินใจที่จะไปขายของหรือว่าหาอะไรทำขายกันดี แล้วก็หันไปเห็นรถเข็นคันหนึ่ง ที่วางทิ้งไว้อยู่ข้างบ้าน มันดูเก่า แต่ถ้าเอามาซ่อมเอามาทาสีใหม่เนี่ย ก็อาจจะใช้หาเงินได้ และเป็นอาชีพที่สุจริตแต่ทว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขารู้ดีทุกเรื่องครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าเขาก็มีอายุมากแล้วและเรื่องนี้เนี่ย เขาก็เห็นมันมาตลอดว่าใคร ที่มาเช่าบ้านหลังนี้ และได้จับรถเข็นคันนี้ ก็จะเจอเข้ากับของดีกลับไป ผู้หญิงสองคนนี้น้องพึ่งกับน้องต้อย ได้เห็นรถเข็นคันนี้ก็ช่วยกันซื้อของมาตกแต่ง และขอเจ้าของบ้านเพื่อที่จะเอามาขายของ ขายข้าวหม้อขายแกงหม้อ ทุกอย่าง ก็ดำเนินไปตามปกติ เขาก็เตรียมตัวทำกับข้าวใส่หม้อ เตรียมถ้วยเตรียมช้อนเตรียมทุกอย่าง แล้วก็ออกไปขายของเป็นวันแรก วันนั้นเขาก็ขายของไปจนหมดไม่เหลือแม้แต่อย่างเดียว ขายดีเหมือนเทน้ำเทท่า เหมือนเอาไปเททิ้ง ส่วนอีกด้านที่เขาไม่ได้รู้เลยว่าเจ้าของรถคันนี้ เป็นใคร ผมขอย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่ารถเข็นคันนี้ ก่อนที่สองคนนี้จะมาเป็นเจ้าของเนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเช่าบ้านหลังนี้อยู่ก่อนหน้านี้ และเป็นสาวสวยมาเข็นของขาย เขาขายพวกส้มตำพวกไก่ย่างอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีหนุ่มต่างประเทศมาติดเข้า แล้วก็ฆ่าเขา อย่างโหดเหี้ยม อำมหิต ผิดมนุษย์มนา แต่ถ้าว่าเรื่องนี้เนี่ยถูกเก็บไว้ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง แต่ความรู้สึกนั้นในคืนแรกที่เขาขายของทั้งสองก็รู้สึกเหนื่อยมาก ก็เลยไปอาบน้ำแต่งตัว นั่งกินข้าวและนั่งนับเงิน เพราะว่าวันนี้เนี่ยขายของได้มากมาย ไม่รู้ว่าลูกค้ามาจากไหนกัน และคืนนี้เขาทั้งสองคนได้ยินเสียงเหมือนมีใครมาขอข้าวกิน แต่เสียงมันดังมาจากไกลๆ ได้ยินแว่วๆตะโกนว่า ขอข้าวกินหน่อย หิวข้าว อยู่ที่นี่มานานแล้ว ขอข้าวกินหน่อย หิวข้าวไม่ได้กินข้าวเลย บวกกับเสียงหมาหอนร่วมกันไป สักพัก ทั้งสองก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครมาทำอะไรแถวหน้าบ้าน เห็นเหมือนมีใครมาตะโกนอะไร และทั้งสองคนนั้นก็นั่งรอฟัง จนรู้สึกว่าไม่มีเสียงอะไรแล้ว ก็เลยเข้านอนและหลับจนถึงเช้า และตอนเช้าพวกเขาทั้งสองคน ก็ได้รีบทำกับข้าว ไปขายในวันที่สอง เขาได้เข็นรถออกไป ที่เดิมเหมือนเดิม วันนี้เขาก็ยังขายเป็นเทน้ำเทท่าเหมือนเดิม วันนี้ก็เลยได้กลับบ้านมาเร็วกว่าวันก่อน แต่มันมีเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมขนลุก เพราะว่าใต้ท้องรถคันนั้น มันมีคราบเลือด มีทุกอย่างอยู่ครบ แต่พวกเขาไม่ได้เปิดดูใต้ตู้นั้นเลย ว่าข้างในนั้นมันมีอะไรอยู่ สิ่งที่อยู่ข้างในนั้น เป็นผู้หญิง ผู้เช่าคนเก่า ที่ถูกฆ่า แล้วก็ยัดศพไว้ในรถคันนั้น เขาก็เลยไม่ได้ไปไหน ยังอยู่ที่นี่ และอยู่บนรถคันนี้ และครั้งใดที่แม่ค้าสองคนนี้ออกไปขายของ ก็จะขายของเป็นเทน้ำเทท่า แต่เมื่อพอกลับมาถึงบ้าน พวกเขาก็ไม่ได้รู้ความจริงเลยว่า สิ่งที่เขาพบเจอเมื่อคืนนั้น เสียงร้องขอข้าวกิน มันคืออะไร เมื่อถึงเวลากลางคืน เวลาเดิม เวลาที่วิญญาณมา หมาก็จะหอนกันอย่างเกลียวกราว เหมือนประหนึ่งว่ามันไม่เคยหอนมาก่อน จากวันแรกๆ มีไม่กี่ตัว จาก 2-3 ตัว ก็กลายเป็นฝูงใหญ่ ที่เห่าหอนพร้อมกัน ทั้งสองคนเนี่ยก็เลยสงสัยว่า สิ่งที่เกิดขึ้น ที่เราได้ยินนั้นเนี่ย เขาเดาว่ามันน่าจะมีอะไรแปลกๆ น้องพึ่งเนี่ยมีน้องอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าน้องกล้า เขาก็เล่าเหตุการณ์ประหลาดนี้ให้เขาฟัง และเล่าให้หลวงปู่ท่านฟังด้วย หลวงปู่ที่วัดก็ให้คำแนะนำว่า ให้โยมทั้งสองคน มารดน้ำมนต์ที่วัด และมาบังสกุลเป็น บังสกุลตายด้วย หรือที่รู้กันว่าสะเดาะเคราะห์นั่นแหละครับ เมื่อได้ยินแบบนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็นัดน้องกล้าไปที่วัด เพื่อที่จะทำพิธีตามที่หลวงพ่อบอก พอทำพิธีอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ย เหมือนเรื่องมันจะจบลง แต่ว่ามันกลายเป็นหนักกว่าเดิม ไม่ได้เกิดกับแค่พวกเขา หลายๆคน ก็โดนเรื่องแบบนี้เข้าเหมือนกัน จนรู้สึกว่าอันไหนจริง อันไหนเล่น ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และทั้งสองคนก็ปรึกษากับน้องกล้า แล้วก็เข้าทำพิธีอีกครั้ง น้องกล้าก็มาที่วัด และสิ่งที่เขาเห็น คือดวงวิญญาณที่กำลังกัดกินชีวิตของคน และวันนี้จะเป็นวันตัดสิน เป็นวันที่ส่งดวงวิญญาณ ไปเกิดไปสู่ภพภูมิที่ดี และปลดปล่อยสิ่งนี้ไป ทั้งสองอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาไป ไม่ว่าเขาจะอยากได้อะไร เขาก็จัดหามาให้ทั้งหมด จนทั้งสองรู้สึกดีขึ้น และทุกอย่าง ก็จบลง เรื่องราวก็จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าเคยมีประสบการณ์เจอผีหรือเรื่องลี้ลับอะไรแบบนี้ ลองมาแชร์ในคอมเมนต์กันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องวันผีคืนขนลุกกันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ